สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็จะพาทำงานนะจ๊ะทำงานในที่สูงจ้า จันทร์ถึงศุกร์นะคะทำงานขัดกระไดไขรูส้วมจ้า เสาร์อาทิตย์วันพักผ่อนนะจ๊ะ จันทร์ถึงศุกร์ทำงานวันสัปดาห์ละ สามสิบเจ็ด ชั่วโมงนะจ๊ะ หนึ่งเดือน มีสี่สัปดาห์จ้ะ เว้นเสาร์อาทิตย์ได้พักผ่อนนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็อย่างที่เห็นเนาะไปนู่นไปนี่เที่ยวได้พักผ่อนบ้าง แต่ส่วนมากก็อยู่แต่บ้านจ้ะ ทำแต่งานนะจ๊ะ แต่ก็ เหมือนหาเช้ากินค่ำไปวันๆนะจ๊ะ ชีวิตต่างแดนก็ไม่แตกต่างอะไรจากประเทศไทย แต่เพียงแค่ว่าต่างประเทศไม่ร้อนเท่าประเทศไทยบ้านเราจ้า
มานะจ๊ะทำความสะอาดกันจ้า เดี๋ยวนี้ก็มัดก่อนเนาะ มัดไอ้ผ้าที่เราจะทำความสะอาดนะคะ เนาะ เราก็จะกวาดยักเหยื่อยักใยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นผ้าดูดฝุ่นอย่างดีนะคะ เป็นผ้าดูดฝุ่นอย่างดี คือที่ว่า ซักฝุ่นเลยแหละ อันนี้สำหรับซักฝุ่นเลยแหละนะคะ อย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตามมุมเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เก็บเราก็เก็บตามมุมอย่างนี้เลย รูดไปเลยจ้ะ รูดไปเลย นะคะ ทุกซอกทุกมุมนะคะ
Han skal bare det. Ja. Har han ikke fattet det endnu, eller hvad? Nej, men det er fordi, den er lidt svært, og så han kan sige, de kommer. Der er ikke ordentligt kommer på en sygt mærkeligt sted for
แบบนี้เลยจ้า ทำงานจ้า ทำงานกัน อุปกรณ์ทำเองนะ เขามีอุปกรณ์ให้แล้วก็มา adapt กันนะคะ adapt adapt เช็ดซ้ายเช็ดขวา ถ้าเรามีเวลาเราก็ทำ ฝุ่นมันเยอะ หน้าร้อนมันจะเห็น แต่หน้าหนาวเราก็ปล่อย เราก็ทำบางทีก็ หกเดือนเช็ดครั้งนะคะ หกเดือนทุกๆหกเดือนเนาะ เช็ดทำความสะอาดจ้า ส่วนมากเราจะเช็ดมุมสูง แล้วก็เช็ดแบบสูงก่อน เพราะว่าข้างล่างเราเช็ดอยู่แล้วนะ ทำไปนะคะงานค่ะ คือ เราเก็บปีละครั้งเนาะ ไม่ใช่ปีละเออปีละครั้ง ตั้งแต่โมนามานะคะ โมนาก็เพิ่งได้ทำตรงนี้นะ ดูดูมันร่วงนะทุกคน ร่วงกระจาย ปีละครั้งไม่เป็นไร ทำสักหน่อยนะคะ ทำไปแล้วก็เปลี่ยนผ้าไปนะคะ ผ้าสีเหลืองต้องเปลี่ยน ดูความสกปรกนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะ สกปรกเยอะมากนะคะ นี่ สกปรกมากนะคะ ดูสิ มันดูดฝุ่นอย่างดีเลยนะคะ สีเหลืองเนี่ย เก็บฝุ่นอย่างดียังไม่หมดนะ มองดูข้างใน ดูสิ ดูมันร่วงเลย ดูมันร่วงเลยพี่น้อง งั้นเราก็ต้องถอดออกนะคะ ถอดออกเปลี่ยนใหม่ วันนี้โมนารับจ็อบงานบนค่ะ เนาะ คือช่วงที่ ช่วงที่นักเรียน นักเรียนเขายังไม่ออกจากห้อง ป้าโมนาก็มาทำตรงนี้รอนะคะ ก็คือพื้นที่เราห้องนักเรียน ที่เขายังไม่ออก เราก็มาทำอะไรที่มันอื่นๆรอไปก่อน นะคะ ก็ ตั้งแต่มาทำงานก็คือจะกี่เดือนแล้ว ครึ่งปีกว่าแล้วเนาะ เราก็เพิ่งได้ ถ้ามีเวลาเราก็ทำนะคะ แต่ถ้า ถ้ามันสะอาดแล้วเราก็อืมนานๆทีทำ สนุกอยู่ กวาดยาวเกินไปจ้า อันนี้เป็นห้องออกกำลังกายนะคะ เป็นห้องเขาเรียกว่า เป็นห้องกิจกรรม ที่ กิจกรรมนักเรียนเช่นเต้นมีนักหักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ว่าข้างล่างเราก็เช็ดล่างแล้ว นะคะ เมื่อกี้ก็กวาดข้างบนลงมานะคะ ทำงานโรงแรมจ้า มุมเสาก็ต้องเช็ดนะคะ เมื่อกี้มุมเนี้ยข้างบนเนี่ยป้าโมนาเช็ดไปแล้วสองรอบนะคะ เช็ดไปแล้วสองรอบ ก็อันนี้เหมือนเก็บตกนะคะ เก็บหล่นเนาะ เก็บหล่นที่มันก็ค้าง นะคะ มุมเสาจะ ถ้าเช็ดข้างบนเสร็จก็ต้องเช็ดข้างล่างนะ อันนี้เป็นที่ออกกำลังกายนะคะ ที่ นักเรียนเขา โหนเขาเรียกโหนขึ้นไปได้นะคะ อัน ก็เป็นออกกำลังกายท่ายืดท่าผมแล้วกัน เนี่ย ยืดดี ยืดเส้นดีนักแลนะคะ โอ้เดี๋ยวป้ามาเข้าไปเช็ดเน็ตฝั่งกันนู้นอีกนะคะ หลังจากที่เราเช็ดแล้ว เราก็กวาดไปเลยจ้ะกวาดพื้นข้างล่างนะคะ พื้นข้างล่างที่มันตกตกหล่นหล่นมานะคะ ตกหล่นมาก็กวาดไปเลย นี่ กวาดยาวเลยจ้ะ กวาดยาวไปเลยเนี่ยกวาดยาวเลยค่ะ เสร็จนะคะถ้าเรากวาดตรงนี้เราก็เสร็จแล้ว นะคะเพราะว่า มันหล่นลงมากับพื้นแล้วเราก็กวาด เรียบร้อยจ้า เย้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  โย โอ้ดีได้เลยden her solen. Jeg kan godt lide.
Til min ryggen.
Ja.
Det er dejligt.
Jeg kan godt lide for den der. แดดดีพี่น้อง แดดดีมากๆเลยนะคะ วันนี้มีคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ ของโรงเรียน Music เป็นช่วงพักเบรกนะคะ เป็นช่วงพักเบรกของเรานะคะ ที่ทำงานป้าโมนาอยู่ข้างบนนี้นะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็นักเรียนนะคะ The flot file.
Til min verdenslig.
The flot file.
Değil mi sen? Şeker, eşler. Öptürüyor musun ayaklarını eşine? Kızın ağzını soksana. Kız bektir yapma kız.
ดีได้เลย วะ
Yapacağım tabii.
บรรยากาศดีมากนะคะ มันมีแดดนะคะ มันมีแดด
Kız neden iğrenç olsun? Ben de iğrenirim git. Onu da. Kız din ben din söyle. Min ben kısa.
หาดูดิ โอเค
Niye ya yapıyorsunuz şimdi? Yapıyorsunuz yapıyorsunuz. Yok kız yapmadık. Vallahi yapmadık. Kız yapma o zaman. <laughs>
มีเสียงเพลงนะคะ
Alırım de. Ne var?
เด็กฝรั่งจะแก้มแดงกันนะคะ
Sen de
เจอแดด
senin ayağını yıka sonra suyunu da iç. Oldu. Yok. Ay hadi güzel ay.
อืม
Hak ediyorum da yabancılar hep
สนุกสนานกันไปนะคะ วันอาวันศุกร์เนาะวันศุกร์สุดสัปดาห์ นักเรียนที่นี่สามารถดื่มเบียร์ได้นะคะเนาะอายุเขาได้แล้วนะคะ แต่เขาดื่มในเวลานี้นะคะ <laughs> เพื่อนเพื่อนสนุกสนานกันไปนะคะ ขนับ นะคะ โอ้ยนะคะ สนุกสนานได้แดดนะคะ ได้แดด ได้แดดจริงๆนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก สวยๆนะคะ สวยๆนะคะ ครูนักเรียนนะคะ อันนี้คุณครูเนาะ นะคะ Kapalı. Açık, boşaldı.